เมื่อเราพูดถึงภาษี หลายคนอาจจะนึกถึงรายจ่ายใช่ไหมครับ และหลายคนอาจจะยังไม่รู้ว่าจะคำนวณภาษีอย่างไร ไม่รู้ว่าจะเริ่มแบบไหน และที่สำคัญไม่มีพื้นฐานความรู้เรื่องภาษีที่ถูกต้อง ทำให้หลายๆคนต้องเสียเวลาและเสียเงินมากกว่าที่ควรจะเป็น แต่ถ้าเราสามารถลดภาษีได้ล่ะ แน่นอนว่าเงินของเราก็จะเหลือมากยิ่งขึ้น ดังนั้นคอร์สนี้จะมาบอกวิธีการลดค่าใช้จ่ายส่วนนี้ให้กับคุณ กับถนอมเกตเอม เจ้าของแฟนเพจ Taxbugnoms ที่มีผู้ติดตามมากกว่า 600,000 คน และเป็นนักพูดและวิทยากร ให้ความรู้ด้านบัญชีและภาษีอากร ประสบการณ์มากกว่า 15 ปี จากประสบการณ์ที่มีคอร์สนี้คุณจะได้รับความรู้เกี่ยวกับ หลักการคำนวณภาษีเงินได้ ทำความเข้าใจว่ารายได้แบบไหนต้องยื่นภาษี ประเภทของเงินได้ที่ต้องรู้ การหักค่าใช้จ่ายมีอะไร ควรหักแบบไหน พร้อมตัวอย่างเงินได้กับการหักค่าใช้จ่าย สอนยื่นภาษีของจริง ไม่ว่าคุณจะเป็นมนุษย์เงินเดือน ฟรีแลนซ์ เปิดธุรกิจของตัวเอง มีค่าเช่า หรือคุณมีรายได้หลายทาง เราจะมาลงมือยื่นภาษีไปด้วยกันครับ